สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูไหมค่ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Kru Mai เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การผันเสียงอักษรสูงประสมด้วยสระอามีตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าหารนะคะ หารสะกดได้ว่า หออานอหารนะคะ มีหอหีบเป็นอักษรสูงประสมด้วยสระอา มีนอหนูสะกดก็คือแม่กดนะคะ อักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงจัตวา มีนิ้วก้อยแทนเสียงจัตวา ไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับนะคะ เสียงเอก มีนิ้วชี้แทนเสียงเอก มีไม้เอกกำกับนะคะ เสียงโทใช้นิ้วกลางแทนเสียงโท มีวรรณยุกต์ไม้โทกำกับนะคะ ตัวอย่างการผันเช่น หออานอหาร หารเอกห่าน หารโทห่าน หารห่านห่านนะคะ หารห่านห่านนะคะ เราจะเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่การสะกดคำ การผันวรรณยุกต์ จากนั้นเราก็จะไปเรียนความหมายของคำนะคะ เราไปเรียนพร้อมกันเลยนะคะ เรามาเริ่มเรียนอ่านสะกดคำผันเสียงอักษรสูง พร้อมความหมายกันเลยนะคะ ขาง ขออางอขาง ขางเอกขาง ขางโทข้าง ขางขางข้าง ขาง ขางมีสองความหมายนะคะ ขางความหมายที่หนึ่งหมายถึงไข่แมลงวัน เราเรียกว่าไข่ขางนะคะ ขางความหมายที่สองหมายถึงเหล็กประเภทเดียวกับเหล็กกระทะ เนื้อแข็งเปราะไม่เป็นสนิม เราเรียกว่าหม้อขางนะคะ คำว่าขางเป็นภาษาเหนือแปลว่าขี้หวงหรือหวงนะคะ หม้อขางมีหลายขนาด มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ หม้อขางขนาดใหญ่เราเรียกว่าหม้อขางหลวงนะคะ ตัวอย่างเช่น แกงฮังเลหม้อขางหลวงที่จังหวัดลำปางนะคะ ข่าง ข่างหมายถึงลูกข่างเป็นของเล่นชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นลูกกลมๆ มีเดือยสำหรับปั่น ให้หมุนด้วยมือหรือเชือกนะคะ เป็นของเล่นของเด็กไทยโบราณนะคะ ข้าง ข้างมีสามความหมายนะคะ ข้างความหมายที่หนึ่งหมายถึงเบื้อง หรือด้าน เช่น ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างความหมายที่สองหมายถึงสีข้าง ตัวอย่างเช่น พูดเอาสีข้างเข้าถู หรือเอาข้างเข้าถู เป็นภาษาสำนวนหมายถึง พูดไม่ใช้เหตุผล ดื้อดึงจะเอาชนะให้ได้ท่าเดียวนะคะ ข้างความหมายที่สามหมายถึงใกล้ หรือริม ตัวอย่างเพื่อนข้างบ้านนะคะ สาง สออางอสาง สางเอกสาง สางโทสร้าง สางสางสร้าง สาง สางมีเจ็ดความหมายนะคะ สางความหมายที่หนึ่งหมายถึงผี ใช้คู่กับคำว่าสาง คือผีสางนะคะ สางความหมายที่สองหมายถึงเหม็นสาบของซากสัตว์ หรือซากศพ เช่น เหม็นสาบเหม็นสางนะคะ สางความหมายที่สามหมายถึงทำให้แจ้งกระจ่าง หรือทำให้คลี่คลาย เช่น ตำรวจเร่งสางคดีนะคะ สางความหมายที่สี่หมายถึงทำให้หายยุ่ง เช่น เอามือสางผมนะคะ สางความหมายที่ห้าเป็นคำราชาศัพท์แปลว่าหวีนะคะ ใช้คำว่าพระสางนะคะ สางความหมายที่หกเป็นสัตว์ในนิยายเข้าใจกันว่ามีรูปร่างคล้ายอย่างเสือ ใช้คำคู่กันว่าเสือสางนะคะ สางความหมายที่เจ็ดเป็นปรากฏการณ์ของท้องฟ้าในเวลาเช้ามืดที่เริ่มสว่างขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะคะ จนกระทั่งสว่างแจ้งที่สุดเราเรียกว่าฟ้าสางนะคะ ฐาน ทออานอฐาน ฐานเอกฐาน ฐานโทท่าน ฐานฐานท่าน ฐาน ฐานหมายถึงส้วมของพระสงฆ์นะคะ ฐาน ฐานมีสองความหมายนะคะ ฐานความหมายที่หนึ่งหมายถึง ไม้ที่ถูกเผาจนสุกเป็นสีดำ ถ่านใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงให้ความร้อน ถ่านความหมายที่สองหมายถึงต้นถ่านไฟผี หรือต้นต้านซ่าน หรือต้นมะเกลือป่า หรือต้นมะตูมดำนะคะ เป็นต้นไม้ที่หาดูได้ยากที่เห็นในภาพนี้คือต้นถ่านไฟผีอยู่ที่สำนักสงฆ์พระธาตุฮอยงูอำเภอสองจังหวัดแพร่นะคะ เป็นไม้ยืนต้นสูงประมาณ สิบห้า เมตร มีกิ่งก้านสาขาสีดำ ลำต้นมีขนาดเส้นรอบวงประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร มีลักษณะคล้ายกับถ่านไฟสามารถแกะออกได้ และมือยังเปื้อนเหมือนกับถูกถ่าน ผาน ผออานอผาน ผานเอกผ่าน ผานโทพ่าน ผานผ่านพ่าน ผ่าน ผ่านมี สิบเอ็ด ความหมายนะคะ ผ่านความหมายที่หนึ่งหมายถึง พ้นที่ใดที่หนึ่ง ตัวอย่างเช่น นักเรียนเดินผ่านโต๊ะครู ผ่านความหมายที่สองหมายถึงผ่านพ้น หรือล่วงเลยไป ตัวอย่างเช่น ผ่านไปหนึ่งปี เราได้เรียนรู้อะไร คดีเตี้ยมชผ่านมาแล้วสองปี ผ่านความหมายที่สามหมายถึงม้าลาย คือม้าที่มีสีดำลายขาวขวางพาดลำตัว เราเรียกว่าม้าผ่านนะคะ ผ่านความหมายที่สี่หมายถึงเคยทำ เคยเห็นมาแล้ว ตัวอย่างเช่น เคยผ่านหูผ่านตา หรือเคยผ่านงานมานะคะ ผ่านความหมายที่ห้าหมายถึงยอมให้เข้าไป ตัวอย่างเช่น บัตรผ่านประตู เข้างานแสดงสินค้านานาชาติ ผ่านความหมายที่หกหมายถึงสอบได้ เช่น สอบผ่านชั้นป หนึ่ง สอบผ่านกพ ผ่านความหมายที่เจ็ดหมายถึงได้รับความเห็นชอบ ตัวอย่างเช่น เก้าโครงการผ่านการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี ผ่านความหมายที่แปดหมายถึงตัดทาง หรือลัดทาง ตัวอย่างเช่น เด็กวิ่งผ่านสนาม รถวิ่งผ่านสนามฟุตบอล ผ่านความหมายที่เก้าหมายถึงข้าม ตัวอย่างเช่น มองผ่านหน้าต่าง ผ่านความหมายที่สิบหมายถึงบอกราคาสูง ตัวอย่างเช่น แม่ค้าขายผ้าไม่ได้บอกราคาผ่าน หมายถึงไม่ได้บอกราคาสูงนะคะ ผ่านความหมายที่สิบเอ็ดหมายถึงเปลี่ยนเจ้าของนะคะ ตัวอย่างเช่น รถมือสองเคยผ่านมือมาแล้ว หมายถึงรถเคยเปลี่ยนเจ้าของมาแล้วนะคะ หาร หอ อานอหาร หารเอกหาน หารโทห่าน หาร ห่าน ห่าน หาร หารเป็นภาษาอีสานหมายถึงหญ้าบุ้งหาร เป็นหญ้าที่มีใบมนมน เวลาถูกต้องกายจะมีอาการคันเหมือนถูกสัตว์กัดต่อยนะคะ ห่าน ห่านเป็นชื่อนกจำพวกเป็ด มีคอยาวกว่าเป็ด สั้นกว่าหงส์ ทำรังบนดิน ประเทศไทยมีห่านสามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งห่านคอขาว ชนิดที่สองห่านหัวลาย ชนิดที่สามห่านเทาปากสีชมพู เราสามารถนำห่านมาทำเป็นอาหารได้หลายอย่าง เช่น ห่านพะโล้ ห่านย่าง และห่านอบนะคะ หาม หอ อามอ หาม หามเอกหาม หามโทห้าม หาม หาม ห้าม หาม หามหมายถึงเคลื่อนย้ายคนหรือสิ่งของหนักๆ โดยช่วยกันยกหัวและท้ายพากันไป เช่นเขาทั้งสองช่วยกันหามหมู หาม หามมีสองความหมายนะคะ หามความหมายที่หนึ่งหมายถึงจวนจะสุกใช้กับผลไม้แก่นะคะ ตัวอย่างเช่น กล้วยหาม มะม่วงหาม หามความหมายที่สองหมายถึง มุทะลุ หรือบ้าบิ่น หรือไม่กลัวใคร ตัวอย่างเช่น ตามรูปเด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนหามหามกำลังปั่นรถจักรยานฝ่าพายุนะคะ ห้าม ห้ามมีสองความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งหมายถึง บอกให้เว้น หรือหยุดกระทำ หรือสิ่งไม่ให้กระทำ หรือการยับยั้งนะคะ ตัวอย่างเช่น ห้ามนั่ง ห้ามข้าว ห้ามความหมายที่สองใช้เรียกผู้หญิงที่เป็นภรรยาเจ้านาย เรียกว่านางห้าม หรือผู้หญิงต้องห้าม ขาม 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 ข้าม ขามเอกขาม ขามโทข้าม ขาม ขาม ข้าม ขาม ขามมีสองความหมายนะคะ ขามความหมายที่หนึ่งหมายถึงมะขาม มะขามเป็นไม้ยืนต้น เป็นไม้ในเขตร้อน มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกา แถบประเทศซูดาน ประเทศแคเมอรู ต่อมามีการนำเข้ามาในแถบเอเชีย มะขามเป็นพันธุ์ไม้มงคล ได้รับพระราชทานเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มะขามในประเทศไทยมีสองชนิดคือ มะขามหวานและมะขามเปรี้ยวนะคะ มะขามหวานมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสายพันธุ์นะคะ พันธุ์ที่หนึ่งพันธุ์ขันตีนะคะ มะขามหวานพันธุ์ที่สองพันธุ์หมื่นจง จะมีฝักโค้งงอนะคะ มะขามหวานพันธุ์ที่สามคือพันธุ์สีชมพู มะขามหวานพันธุ์ที่สี่พันธุ์สีทองนะคะ มะขามหวานพันธุ์ที่ห้าพันธุ์อินทผลัม มะขามหวานพันธุ์ที่หกพันธุ์ประกายทองนะคะ มะขามหวานพันธุ์ที่เจ็ดคือพันธุ์ประกายเพชรนะคะ ส่วนมะขามเปรี้ยวจะมีสี่สายพันธุ์นะคะ ได้แก่พันธุ์ดกกิ่งหัก พันธุ์สะเทิงพระ พันธุ์สระแก้ว และพันธุ์ปากช่องนะคะ นอกจากเราจะกินมะขามเป็นผลไม้แล้ว เรายังสามารถนำมะขามมาเป็นของกินเล่นและเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น เอามะขามเปรี้ยวมาทำมะขามแช่อิ่ม มะขามคลุกโบ๊ย มะขามคลุกน้ำตาล มะขามคลุกพริกเกลือ นอกจากนี้เรายังเอาใบมะขามอ่อนมาทำอาหารนะคะ เช่น ยำยอดมะขามอ่อน ต้มกระดูกหมูใส่ยอดมะขามอ่อน และนำมะขามอ่อนมาทำน้ำพริกมะขามนะคะ ผัดกะเพรามะขามงอก กุ้งราดซอสมะขาม นอกจากนี้ยังใช้มะขามเปียกเป็นครีมขัดผิวนะคะ และใช้น้ำมะขามเปียกขัดเครื่องทองเหลืองให้ใสแวววาวนะคะ ขามความหมายที่สองหมายถึงมีอำนาจหรือน่าเกรงขามนะคะ ขาม ขามเป็นภาษาเหนือนะคะ หมายถึงความอยู่ยงคงกระพันนะคะ ข้าม ข้ามมีห้าความหมายนะคะ ข้ามความหมายที่หนึ่งหมายถึงก้าวผ่าน สิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อให้พ้นไป เช่น เขากระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ข้ามความหมายที่สองหมายถึงผ่านจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง เช่น พายเรือข้ามฟาก หรือข้ามถนนนะคะ หรือสะพานข้ามแม่น้ำนะคะ ข้ามความหมายที่สามหมายถึงผ่านไปอีกฝั่งโดยอาศัยเครื่องข้ามนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้ามเรือ ข้ามสะพาน ข้ามความหมายที่สี่หมายถึงผ่านพ้นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ฝนตกข้ามวันข้ามคืน หรือข้ามภพข้ามชาติ ข้ามความหมายที่ห้าหมายถึงเลยลำดับหรือที่เว้นระยะไปไม่ตามลำดับ ตัวอย่างเช่น นักเรียนเรียนหนังสือเก่ง เรียนข้ามชั้น ผาย ผออายอผาย ผายเอกพาย ผายโทพ่าย ผาย ผาย พ่าย ผาย ผายมีสองความหมายนะคะ ผายความหมายที่หนึ่งหมายถึงแผ่กว้างออก ตัวอย่างเช่น สะโพกผาย อกผาย ผายความหมายที่สองหมายถึงระบายออก ตัวอย่างเช่น ผายลม หรือเราเรียกว่าตดนะคะ ฉาย ฉาย ฉอ อายอ ฉาย ฉายเอกชาย ฉายโทชาย ฉาย ชาย ชาย ฉาย ฉายมีสองความหมายนะคะ ฉายความหมายที่หนึ่งหมายถึงส่องแสงออกไป เช่น ฉายไฟให้หน่อย หรือไฟฉายนะคะ ฉายความหมายที่สองหมายถึงกรีดกรายให้เห็น ตัวอย่างเช่น เธอเดินจูงสุนัข ฉายไปฉายมาทั้งวัน ฝาย ฝออายอฝาย ฝายเอกฝ่าย ฝายโทฝ้าย ฝายฝ่ายฝ้าย ฝาย ฝายหมายถึงสิ่งก่อสร้างปิดกั้นลำน้ำเพื่อการชลประทาน ตัวอย่างเช่น ฝายแม้ว ฝายแม้วเป็นชื่อเรียกโครงการตามแนวทางพระราชดำริของรัชกาลที่เก้า ฝายแม้วเป็นฝายชะลอน้ำกึ่งถาวรประเภทหนึ่ง โดยใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น เช่น กิ่งไม้ ก้อนหิน เพื่อกั้นชะลอน้ำในลำธารหรือทางน้ำเล็กๆ ให้ไหลช้าลง และขังอยู่ในพื้นที่นานพอที่พื้นที่รอบๆจะได้ดูดซึมไปใช้ เป็นการฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมให้เกิดความชุ่มชื้นมากขึ้น พอที่จะพัฒนาเป็นป่าสมบูรณ์ขึ้นได้นะคะ ฝ่าย ฝ่ายหมายถึงข้าง หรือพวก หรือส่วน เช่น ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายค้านนะคะ ฝ้าย ฝ้ายหมายถึงต้นฝ้ายเป็นไม้พุ่มมีปุยหุ้มเมล็ด หรือปุยฝ้าย ซึ่งใช้ทอผ้าหรือทำสำลี และเมล็ดใช้ทำน้ำมันฝ้ายด้วยนะคะ สาย สออายอสาย สายเอกสาย สายโทสาย สายสายสาย สาย สายมีแปดความหมายนะคะ สายความหมายที่หนึ่งหมายถึง เวลาระหว่างเช้ากับเที่ยง ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสิบโมงนะคะ ตัวอย่างเช่น เขามาทำงานสาย สายความหมายที่สองหมายถึงสิ่งที่มีลักษณะเป็นเส้นเป็นแนวยาว เช่น สายนาฬิกา สายโทรศัพท์นะคะ สายความหมายที่สามหมายถึง สุดที่จะแก้ไขได้ หรือเกินเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไข ตัวอย่างเช่น กว่าจะเห็นค่าก็สายไปเสียแล้ว สายความหมายที่สี่หมายถึงทาง หรือเส้นทาง ตัวอย่างเช่น สถานีขนส่งสายเหนือ และอีสาน สายความหมายที่ห้าหมายถึงสิ่งที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน เช่น สายการเดินเรือ สายความหมายที่หกหมายถึง ญาติที่สืบมาจากต้นตระกูลเดียวกัน แล้วแยกเป็นสกุลย่อยออกไป ตัวอย่างเช่น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ สายสกุล สุลต่านสุไลมาน สายความหมายที่เจ็ดหมายถึง ผู้เข้าไปสืบหาความลับ หรือเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายหนึ่ง ตัวอย่างเช่น เขาเป็นสายลับของตำรวจ สายความหมายที่แปดเป็นลักษณะนามเรียกสิ่งที่เป็นเส้นเป็นแนวยาว ตัวอย่างเช่น แม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน สาย สายหมายถึงแกว่งไปมา ย้ายไปมานะคะ ตัวอย่างเช่น ส่ายหน้า ส่ายสะโพก หาย หออายอหาย หายเอกหาย หายโทหาย หาย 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 หายมีสองความหมายนะคะ หายความหมายที่หนึ่งหมายถึงหาไม่พบ หรือไม่ปรากฏ หรือสูญหาย ตัวอย่างเช่น เงินหาย หายความหมายที่สองหมายถึงพ้นจากโรค ตัวอย่างเช่น สิ่งที่ต้องทำเมื่อหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า หาย หายเป็นภาษาเหนือนะคะ แปลว่าตาข่ายนะคะ หาว หอ อาวอ หาว หาวเอกหาว หาวโทห้าว หาว หาว ห้าว หาว หาวมีสองความหมายนะคะ หาวความหมายที่หนึ่งหมายถึงกิริยาที่อ้าปากกว้างสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และระบายลมออกทางปาก เมื่อเวลาง่วงนอนหรือเหนื่อยล้านะคะ หาวความหมายที่สองหมายถึงที่แจ้ง หรือท้องฟ้า หรืออากาศตัวอย่างเช่น น้ำค้างกลางหาวในฤดูหนาวนะคะ ห้าว ห้าวมีสามความหมายนะคะ ห้าวความหมายที่หนึ่งหมายถึงแก่จัด ตัวอย่างเช่น มะพร้าวห้าวนะคะ ห้าวความหมายที่สองหมายถึง กล้าบ้าบิ่น หรือกล้าอย่างมุทะลุนะคะ ตัวอย่างเช่น เธอแต่งตัวในลูกสาวห้าว ห้าวความหมายที่สามหมายถึงมีเสียงใหญ่กังวานนะคะ ขาว ขออาวอขาว ขาวเอกขาว ขาวโทข้าว ขาว ข่าว ข้าว ขาว ขาวมีสองความหมายนะคะ ขาวความหมายที่หนึ่งหมายถึงสีชนิดหนึ่ง อย่างสีของปุยฝ้าย หรือสีสำลี เราเรียกว่าสีขาวนะคะ ขาวความหมายที่สองหมายถึงเทียนขาว หรือยี่หร่า เป็นเครื่องสมุนไพรชนิดหนึ่ง ใช้เป็นเครื่องเทศและยาหอม เทียนขาวเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็ก มีอายุปีเดียว มีกลิ่นหอม ลักษณะลำต้นตรงสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร มีถิ่นกำเนิดในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ในประเทศอินเดียนะคะ เราใช้เทียนขาวเป็นเครื่องปรุงยาขับเสมหะในลำไส้ บำรุงธาตุ แก้เสมหะ แก้นิ่ว ขับระดูขาว และผสมกับยาแก้ท้องเสียนะคะ ข่าว ข่าวหมายถึงคำบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ๆ หรือกำลังอยู่ในความสนใจในขณะนั้น ตัวอย่างเช่นข่าวแจ้งเตือนฝนจะตกหนักภายในวันที่ เจ็ดถึงเก้า สิงหาคมนี้นะคะ ข้าว ข้าวเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่ง มีหลายพันธุ์หลายสกุล เราใช้เมล็ดนำมาเป็นอาหาร ในประเทศไทยเรานิยมปลูกข้าวอยู่สองพันธุ์นะคะ พันธุ์ข้าวเจ้าและพันธุ์ข้าวเหนียวนะคะ และได้แยกเป็น สิบสอง สายพันธุ์นะคะ ได้แก่ หนึ่ง ข้าวสังหยดพัทลุงนะคะ จะมีสีขาวปนแดงจางๆ เพราะมีสารแอนโทไซยานินอยู่ในเนื้อเยื่อของข้าว ข้าวชนิดนี้เมื่อหุงสุกแล้วข้าวจะเหนียวนุ่ม จับตัวกันคล้ายข้าวเหนียว มีคุณค่าทางอาหารสูงกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆนะคะ มีเส้นใยสูง ช่วยชะลอความแก่ บำรุงโลหิต ป้องกันโรคความจำ ลดอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะคะ สอง ข้าวมันปูหรือข้าวแดงนะคะ จะมีสารแคโรทีนจะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอสูง เมื่อหุงสุกจะมีสีชมพูอ่อน กลิ่นหอมนุ่ม ใช้ทำข้าวผัดและข้าวอบต่างๆ หรือทำโจ๊กนะคะ สาม ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีสีม่วง มีเส้นใยอาหารสูง เป็นข้าวผสมระหว่างข้าวขาวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และข้าวหอมมะลิ จะมีรสชาติหอมมัน เนื้อเหนียวนุ่มนะคะ สี่ ข้าวกล้อง หรือข้าวซ้อมมือนะคะ เนื่องจากสมัยโบราณชาวบ้านใช้วิธีตำข้าวกินกันเอง จะถูกขัดสีครั้งเดียว มีคุณค่าทางอาหารสูงนะคะ เป็นข้าวเพื่อสุขภาพมีเส้นใยสูง ทำให้รู้สึกอิ่มนานนะคะ ห้า ข้าวเจ๊กเชยเสาไห้ จังหวัดสระบุรีนะคะ เป็นข้าวที่มีคุณภาพพิเศษ หุงขึ้นหม้อนะคะ และไม่แข็งกระด้าง ไม่บูดง่าย สามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้น เช่นขนมจีน หรือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ หก ข้าวเหลืองปะทิวชุมพรนะคะ เมล็ดข้าวจะมีสีเหลืองเหลื่อมมัน เมล็ดยาว มีน้ำหนัก หุงขึ้นหม้อนะคะ เจ็ด ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ เป็นข้าวไทยที่เป็นสินค้าส่งออกเป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะ เพราะมีลักษณะเด่นคือมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยนะคะ ข้าวหอมมะลิ หนึ่ง ศูนย์ห้า มีต้นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอบางคล้านะคะ แปด ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา เป็นข้าวที่ปลูกในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ห้า จังหวัดก็คือจังหวัดร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ มหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เมล็ดข้าวจะมีความยาวเรียวไม่มีหางข้าว เมื่อหุงสุกจะมีกลิ่นหอมนะคะ เก้า ข้าวเหนียวดำหรือข้าวก่ำนะคะ เป็นข้าวที่นิยมนำมาทำขนมมากกว่า ข้าวก่ำมีคุณค่าต่อร่างกายช่วยป้องกันโรคหัวใจนะคะ สิบ ข้าวเหนียวเขาวง อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ข้าวเหนียวเขาวงนี้เมื่อนึ่งสุกจะหอมและนุ่มไม่ติดมือนะคะ สิบเอ็ด ข้าวเหนียวกขหก เป็นข้าวเหนียวที่นิยมปลูกมากรองมาจากข้าวหอมมะลินะคะ สิบสอง ข้าวเหนียวเขี้ยวงู เป็นพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพที่ได้รับความนิยมในการนำมาทำเป็นข้าวเหนียวมูน เป็นข้าวที่ปลูกในภาคเหนือนะคะ เช่นจังหวัดเชียงราย คนไทยเรานิยมนำข้าวมารับประทานหลายรูปแบบนะคะ เช่น ข้าวเปล่าพร้อมกับอาหารตามสั่ง อาหารจานเดียว เช่น ข้าวผัดทะเล ข้าวยำปักใต้ ข้าวต้มปลากระพง โจ๊กหมูใส่ไข่ นำข้าวมาเป็นของหวาน เช่น ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียน หรือนำข้าวมาทำเป็นขนม เช่น ข้าวต้มมัด ข้าวแต๋น ข้าวตัง ข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวแคบ ข้าวเกรียบปากหม้อ ข้าวหมาก นอกจากนี้ยังเอาเมล็ดข้าวมาทำเป็นข้าวคั่ว เพื่อประกอบอาหารอย่างอื่น เช่น ห่อหมกนะคะ การเรียนรู้ผันเสียงอักษรสูงประสมสระอามีตัวสะกดก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
เราได้เรียนรู้การผันเสียงอักษรสูงประสมด้วยสระอามีตัวสะกดเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปอักษรสูงผันได้สามเสียงนะคะ ก็คือเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์กำกับ เสียงเอกมีนิ้วชี้แทนเสียงเอก มีไม้เอกกำกับ เสียงโท มีนิ้วกลางแทนเสียงโท มีไม้โทกำกับนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของ Kru Mai ด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ